จากที่เรานั้นได้ใช้ความพยายามอุตสาหะมาอย่างยิ่งยวดโยมนะ ตอนนี้ก็ทำให้เราได้ อุ้ย กำปบนะ น้ำมัน ไม่รู้ว่าถึงลิตรหรือเปล่าเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะกรองเอา แต่สิ่งที่อันนี้นะ เดี๋ยวต้องหาอะไรทำที่ตักก่อนโยมนะ นี่ <coughs> นี่ อันนี้ขวดคือเราต้องเตรียมภาชนะโยมนะ เตรียมภาชนะเอาไว้เพื่อที่จะใส่น้ำมัน นี่ เดี๋ยวเราจะตักเอา นี่ ดูนะโยมนะ เอามีดมาวางไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อรอง จะได้เอียงน้ำมัน 180 องศานะโยมนะ แต่ก็มันก็ได้ไม่มากเท่าไหร่ เราก็ตักใส่ในนี้ไว้ก่อน ได้ประมาณขวดหนึ่งมั้งนะโยม ไม่รู้ถึงขวดหรือเปล่านะ แต่มาว่าน่าจะไม่ถึง 1 ขวด โอ้โห ต้ม 10 ลูกโยมได้แค่นี้เองนะ อันนี้ใช้ 10 ลูกนะนี่ ไม่ใช่น้อยๆ น่าจะได้อยู่ประมาณครึ่งขวด เดี๋ยวเราจะค่อยๆกรองใส่ไป เอา มันไม่ได้นะโยมนะ ต้องบีบให้มันแหลมๆ แล้วเราก็เปลี่ยนทิศ แบบนี้ง่ายกว่าอีก นี่ จะมาดูกันว่าจะถึง 1 ขวดหรือเปล่านะ น้ำมันมะพร้าวสดๆจ้า สดจากไร่ใหม่จากเตาเลย ต้องกรองเอาสิ่งแปลกปลอมออก ไม่งั้นเดี๋ยวมันบูดนะโยมนะ เห็นเขาบอกว่าไอ้ขี้อันนี้มันสามารถเอาไปทำมันนั้นได้ต่อนะ สามารถเอาไปทำมาเป็นสีผึ้งได้ เราจะเอาไปกรอง เอาแต่น้ำมัน นี่ ตอนนี้เราก็ได้นี่มาด้วย กระบวย อันนี้เป็นเศษขี้ผึ้งนะโยมนะ ไม่ใช่อย่างอื่นอย่างใด เดี๋ยว เราต้องรักษาความสะอาดนิดนึงนะ สะอาดตรงไหน สะอาดกี่เปอร์เซ็นต์ก่อนไม่รู้นะ นี่ถ้าเราใส่แบบนี้เราจะนะให้น้ำมันมันหยดลงไป โอ้ข้างล่างนี่คล้อยหมดแล้วโยมนะ เราจะสามารถกดเอาน้ำมันได้ ให้น้ำมันมันหยดลงไปข้างล่าง โอ้น่ากินมากเลยโยมนะ อันนี้เราสามารถนำไปรับประทานได้นะนี่ นี่เดี๋ยวเราจะตักเอาน้ำมัน กันนะ นี่เราเพลิงเมียนเตอร์ เพลิงเมียนเตอร์ ไม่รู้มันต้องเอาไปตำอีกไหมโยมนะนี่ นะไปทำสีผึ้งนะนี่ นี่ สามารถเอาไปเป็นมวลสารได้ ส่วนนี้เราก็จะตักเอา โอ้โหโยมเนี่ยใช้เวลา1 วัน 1 คืน ใช้เวลา <laughs> หลายชั่วโมงโยมเป็น10 กว่าชั่วโมงตั้งแต่เมื่อวานก็เริ่มทำตั้งแต่เที่ยง จนวันนี้ก็เที่ยงอีกวันหนึ่งแล้ว นะ ก็เป็น1 วันนะฮะ กว่าจะได้มานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้น โอ้ไม่หลวงพี่เข้าใจแล้วทำไมน้ำมันมะพร้าวนี่ถึงมีราคาแพงโยมนะ เป็นน้ำมันแท้ๆเราไปซื้อมาแค่เพียงขวด M100 ขวดหนึ่งโยมนะ ไปซื้อวันนั้นก็ ราคาตกอยู่ที่ขวดละ100 กว่าบาท อันนี้ก็เลย ไปหามะพร้าวมาได้เราก็เอามาทำเองลองดูโยมนะว่ามัน จะเป็นเช่นไร ก็เกือบ1 ขวดนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเต็มหรือเปล่า โอ้โห เกือบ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  ไม่ถึง1 ขวดนะ เหลืออีกนิดเดียว เดี๋ยวเราจะคอยรอที่มันหยดลงมา เราต้องเอาให้มันคุ้มค่ากับเวลาที่เราทำไป เพราะว่าเราใช้เวลาทำนี่นานมากโยมนะกว่าจะได้1 ขวดก็ยังดีนะโยมเนาะ นี่โอ้โห เห็นก็บอกว่าเอาไปกินกับข้าวเหนียวโยมนะไปคลุกกับเกลือ นี่เห็นไหม เราต้องคั้นเอาน้ำให้มันออกมาให้หมด เพราะเราเสียดาย รสชาติมันจะหวานๆโยมนะเหมือนกับกะละแมอ่ะเหมือนกับกะละแมที่เราเคยกินกัน จะคล้ายๆแบบนั้น กะละแมมะพร้าวไม่รู้ก็น่าจะมีสูตรวิธีการทำที่คล้ายๆกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจหรือว่าเขาจะใส่น้ำมันน้ำตาลเชื่อมไปต่ออีกแล้วก็ใส่งาใส่ถั่วอะไร ไม่ได้คิดลองทำดูโยมนะ อันนี้เป็นกากน้ำมันนะที่เรากรอง ออกมาแล้ว ก็เหลือ ก็ได้แค่นี้เลยโยมนะ กับเวลาที่เราทำไป <laughs> ได้ขวดหนึ่งน่าจะขวดหนึ่งพอดีเลย ไม่พอดีก็ต้องพอดีอ่ะเราก็จะทำให้มัน พอดีที่สุด กว่าจะได้โยมมะพร้าว10 ลูกโยมนะ ให้น้ำมันแค่นี้แหละนะ10 11 ลูกนะ นี่ หรือว่าใครปวดแขนปวดขาจะสามารถทำเป็นยารักษาก็ได้นะโยมนะ เดี๋ยวนะเต็มไหมเต็มไหม เต็มไหม เต็มไหม เต็มไหมพอดีไหม พอดีไหมพอดีไหม ไม่เต็มนะครับ นี่ ขวดหนึ่งพอดี ไม่ถึง1 ลิตร เสียดาย พี่จะเอาให้มัน นี่โยมนะ 1 ขวดพอดี <coughs> 10 ลูกได้แค่นี้โยมนะ นี่ 10 ลูก เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาฟังกันในวันนี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ อนุโมทนาสาธุ